สวัสดีครับ สวัสดีครับโน้ตนันทภูมิครับพบเจอกันวันที่ สิบแปด ยามเช้าๆนะครับ แพ็คของเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ ส่งตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยดีๆ <coughs> เอาไปให้ พ่อแม่พี่น้องชาวสวนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มี หลากหลายพื้นที่ นะครับ ส่งออนไลน์เนาะ ส่งแฟลชนะครับ อันนี้ก็ นี่ ละละอองดาวโสมชมนะครับ ก็ที่จังหวัดระนองนะครับกระเปอร์อันนี้เป็นพลังใบสี่ชุด แล้วก็ มีสั่งปุ๋ยไปด้วยนะครับ ก็เอาหกสามสามไป แล้วก็เอาสามเก้าเก้าครับ รวมกัน หนึ่งลำพอดีนะครับ ก็มีโปรแถม หนึ่งตันแถมหนึ่งกระสอบนะครับ อันนี้สั่งมาสี่ตันก็แถมไปสี่กระสอบเนาะ นะครับ มี คุณเจรีคงบุญ อันนี้ ดอนซัก ดอนซักสุราษฎร์ นะครับ ภาษาใต้ ภาษาใต้ก็จะทองแดงทองแดงหน่อยนะฮะอันนี้ที่ดอนสักนะฮะคุณจรีโทรมาแต่เช้าเลย นะครับ พลังใบหนึ่งชุด สวนกัญจพัฒน์พันไม้ ปราจีนบุรี โอ้ อันนี้ลูกค้าเก่าดั้งเดิม นะครับ พลังใบสองชุดซิงค์หนึ่งขวด มีใครอีก สุทธินีจิตสำรวย ทุ่งสงนครศรี พลังใบสองชุด นี่ ดวงดาวเบ้าตัน เพชรบูรณ์ นี่เพชรบูรณ์ก็มีทุเรียนนะครับ ใครเนี่ยแหม่มแซ่จูหนองไร่อ๋อเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เอาพลังใบไปแล้วนะครับ วันนี้มาสั่งซิงค์เพิ่มนะครับ เพราะว่าฝาปิด นะครับ ก็เลยสั่งซิงค์ไปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวส่งซิงค์ตามไป ใครเนี่ย จุลีพรนาโศก อันนี้มุกดาหาร นะครับ ร้านอะไรเนี่ยคำไหลมาเหรอ คำไหลมาหมายถึงทองคำแน่ๆเลย ทองคำไหลมานะฮะ <laughs> ก็สั่งอ่าอันนี้อยู่มุกดาหารนะครับ ก็ แพ็คของ นะครับ จัดเตรียมนะครับ แล้วก็ส่ง ไปให้ พ่อแม่พี่น้องเรานะครับ เอาไปช่วยดูแลในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพนะครับ ช่วงนี้ก็พัฒนาคุณภาพใบนะครับ ก็เหมือนที่บอกที่คุยเมื่อวานให้ฟังนะครับ ถ้าอยากลดต้นทุน ต้อง มองตัวเองให้ออกแล้วก็บอกตัวเองให้ได้ว่าตัวเองอ่ะอยู่ในกลุ่มไหนก่อน เริ่มแรกเลยนะ ตอนแรกเนี่ยข้อแรกเนาะที่คุยไปเมื่อวานก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องรู้ว่าอะไรคือธาตุอาหารจำเป็นอะไรคือธาตุอาหารที่ ไม่จำเป็นก็เรียกว่าธาตุอาหารสิ้นเปลืองนั่นแหละก็คือเอามาใส่ปุ๊บเปลืองเลย นะครับ <laughs> คือไม่มีประโยชน์จะบอกว่าเป็นธาตุอาหารไม่มีประโยชน์ก็เดี๋ยวมันจะแรงไป นะครับเป็นเอาธาตุอาหารที่มันไม่ได้จำเป็นแล้วกัน นะครับ คือถ้าเอามาใส่ปุ๊บเนี่ยโอ้มัน เขาเรียกว่ามันอะไรนะ มันสิ้นเปลืองเลย ยกตัวอย่างเช่นถ้าดินไม่เป็นกรดเอาโดโลไมต์มาใส่ เปลือง นะครับเพราะจริงๆมันไม่จำเป็นมันยังไม่จำเป็นแต่เราเอามาใส่อันเนี้ย นะครับเปลืองเลยนะครับ อยากจะ เอ่อ จะไปกระตุ้นระบบรากอยากจะดึงราก นะฮะอยากจะกระตุ้นให้มันเกิดการแตกใบ นะครับแต่ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในกลุ่มของผู้ทำสาร กลุ่มที่จะต้องทำให้มันออกก่อนเพื่อนเพื่อที่จะช่วงชิงในเรื่องของราคาหรือว่าตัวเองเป็นรุ่นธรรมชาตินะครับ ก็ เปลืองนะครับคือต้องรู้ให้ได้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมคุยตรงนี้ให้ฟัง ทำไมเราต้องรู้ว่า เราอยู่ในกลุ่มไหนก่อนนะครับ การทำทุเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามกลุ่มหลักๆเลยนะครับสามกลุ่มกลุ่มแรกคือทำให้ออกก่อน กลุ่มที่สอง ออกตามธรรมชาติกลุ่มที่สามทำให้ออกช้า มีแค่นี้ มีแค่สามกลุ่มนะครับออกก่อน ออกธรรมชาติแล้วก็ออกช้านะครับแต่เนี้ยกลุ่มที่ทำให้ออกก่อนเนี่ยเขาก็จะช่วงชิง ช่วงชิงในเรื่องของราคาเพราะว่าราคาเนี่ยมันออกมาก่อนเนี่ยมันก็จะดี มันก็จะแรงนะครับราคามันก็จะแรงๆหน่อยยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตะวันออกเราเนาะก็จะเป็นอ่าวช่อ อ่าทางอ่าวช่อ ทางอะไรนะถ้าถ้าทางอำเภอแกลงที่ผมอยู่ก็จะเป็นช้างข้ามช้างข้ามกับอ่าวช่อเนี่ยออกใกล้เคียงกันไม่ทิ้งกันมาก ด้วยธรรมชาติด้วยมั้ง อ่าในฤดูกาลของทุเรียนเนี่ยเขาก็เลยเริ่มต้นนับหนึ่ง ที่ โซนภาคตะวันออกซึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนับหนึ่งที่ภาคตะวันออกแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง เคยก็คืออ่าวช่อ นะครับ อ่าวช่อกับ ช้างข้ามอันนี้คืออันดับหนึ่งของ ทุเรียนตะวันออกก็คือนับหนึ่งหลังจากนั้นก็ หนึ่งตะวันออกก็ไปสองภาคใต้หรือไม่ก็สองศรีสะเกษกับภาคใต้นี่ออกใกล้เคียงกันบางทีศรีสะเกษขี่หน่อยๆ อ่าแล้วก็ไปภาคใต้ต่อประมาณนั้น นะครับมันก็เลยต้องเป็นแบบนี้พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดใครช่วงชิงในเรื่องของราคาออกพร้อมกับอ่าวช่อได้เนี่ยโอ้โหราคาก็จะแรงเพราะอ่าวช่อเนี่ย ผมเคยเจอนะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ราคาเนี่ยทำสัญญากันเนี่ยสองสี่ห้านะ ไม่ใช่กระดุมนะครับ หมอนทองนะ กระดุมเนี่ยต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะแพงมากอยู่แล้วกระดุม นะครับ ถ้าหมอนยังไม่ออกกระดุมแพงโคตร แต่ถ้าหมอนออกมาแล้วเนี่ย กระดุมก็จะ drop ลงนะครับ แต่หมอนที่แพงที่สุดคือหมอนที่อ่าวช่อครับ เพราะมันออกก่อนเขาคือเขานับหนึ่งที่นั่น อ่ามันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะลดต้นทุนได้ เราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าหนึ่งเราอยู่ในกลุ่มไหนสามกลุ่มเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนาะกลุ่ม อ่าออกก่อน หรือกลุ่มธรรมชาติ หรือกลุ่มที่ทำล่าก็คือออกที่หลังเขานะครับ ถ้าตะวันออกเลยออกที่หลังเขาก็จะอยู่โซนโป่งน้ำร้อนสามสิบเนาะ อ่าประมาณนั้นไป อันนั้นออกหลังโดยธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้โอ้โหโป่งน้ำร้อนราคาดีจัง เราอยากเราอยู่พื้นราบเนี่ยอ่าอยู่ปัทวีอยู่มะขามอยู่คิชกูฏอยู่เอ่อทาง อะไรอ่ะ เขาสุกิมเขาลูกช้างอะไรประมาณนี้แต่เราอยากได้โป่งน้ำร้อนเราก็ต้องทำล่า อยากได้ราคาโป่งน้ำร้อนเราก็ต้องทำล่านึกภาพว่ามันก็เลยมีอยู่สามกลุ่ม เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกก่อนว่าเราอยู่กลุ่มไหน ถ้าเราอยู่กลุ่มแรกจำเป็นครับ ที่เราจะต้องมาเน้นในเรื่องของการรอบใบ ต้องเน้นในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการแตกใบ ต้องการดึงใบ ดึงใบกระตุ้นใบเพื่อพัฒนาคุณภาพใบ อันนี้จำเป็น แต่ถ้าเกิดเราเป็นรุ่นธรรมชาติ ไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามาใส่ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นเขาใส่อะไร ก็ไปใส่ตามเขาโดยที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนในหนึ่ง สอง สามที่ผมพูดไป ตัวเองอยู่กลุ่มสองอ่ะเป็นรุ่นธรรมชาติ แต่ตัวเองไปทำตามกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เขาจะต้องทำให้มันออกก่อน นะครับเขาลงทุนเยอะกว่า เพราะเขาต้องการให้มันออกก่อน เพราะเขารู้ว่าออกก่อนมันได้ราคาดี แต่เราเป็นรุ่นธรรมชาติไปทำเหมือนกลุ่มที่หนึ่ง นะครับโอ้โหไปกระตุ้นโอ้ยมั่วซั่วไปหมดเลยเขาใช้อะไรก็ใช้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 แต่เราอยู่ในรุ่นของธรรมชาติ สุดท้ายจบ นะครับ ราคาเราถูกรุ่นธรรมชาติเนี่ยราคามันถูกอยู่แล้วเพราะมันออกกันเยอะ เขาก็เลยเรียกว่ารุ่นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวางแผนการผลิตตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมชาติ อย่าฝืนธรรมชาติ รุ่นที่เขาออกก่อนเขาฝืนธรรมชาตินึกภาพป่ะ เขาต้องกระตุ้นให้มันแตกก่อนที่เวลามันจะแตกเช่น ถ้าทุเรียนมันจะแตกใบประมาณเดือนตุลาคม นะครับ แต่รุ่นที่จะ ฝืนธรรมชาติเนี่ยรุ่นที่ออกก่อนเนี่ยเขาจะต้องได้ดอกประมาณเดือนตุลาคม แสดงว่าเราจะได้ใบแต่ไอ้รุ่นทำสารน่ะเขาจะได้ดอก เห็นไหมมันต่างกัน มันต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ถ้าเราเป็นรุ่นธรรมชาติไม่ต้องไปฝืนปล่อยเลย ให้มันแตกออกมาก่อนแล้วเราก็พัฒนาอย่างเดียว แสดงว่าเราต้องตัดตัวกระตุ้นไป ไม่ต้องไปกระตุ้นละ เปลืองถ้าไปกระตุ้นเมื่อไหร่ เปลืองทันที เราไม่ต้องไปเปลือง เราไม่ต้องไปกระตุ้น เราก็ทำไงรอให้มันออกมาก่อนพอมันออกมาก่อนเสร็จปุ๊บถ้าเราอยากส่ง เราก็อ่ะส่งนะครับ ไม่ต้องไปกระตุ้นให้มันออก ให้มันออกมาก่อน แล้วเราก็ช่วยส่งเขานะครับ แล้วก็พัฒนานึกภาพออกปะ เราก็ไม่เปลือง นะครับ ผมเนี่ย สาหร่ายผมมาขายไม่ออกเลยเชื่อไหม ผมมีสาหร่ายมาตัวหนึ่งนะสาหร่ายของผมเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู นี่ ผมมีสาหร่าย เก่งมาก นะครับเชื่อไหมว่าผมทำสาหร่ายออกมาเนี่ย ผมขายได้ช่วงไหนรู้ไหม เอ่อส่งเสริมการออกดอกก็คือฉีดกระตุ้นให้เกิดการออกดอกมาดีที่สุด นะครับก็ใช้ช่วงไหน ฉีดท้องกิ่ง หลังจากที่มันมีฟอร์มตุ่มตาดอกมาแล้วเอาไปบวกกับโบลอนเดี่ยวแล้วก็ไปบวกกับชุดพลังดอกนะครับอาสาหร่ายร้อยหนึ่ง โบลอนเดี่ยวร้อยหนึ่งแล้วก็ใส่ชุดพลังดอกเข้าไปฉีดท้องกิ่งนะครับจนกว่าจะได้ดอกมาเต็มที่ ใช้ช่วงเดียว เนี่ยผมทำออกมาใช้ช่วงเดียวช่วงนั้นเอง แล้วไม่ได้ใช้เลยเชื่อไหมเนี่ย นะครับเพราะอะไร มันสิ้นเปลืองถ้าเอามาใช้ได้ไหมใช้ดึงใบได้ไหมได้ครับ เอามาใช้พัฒนาคุณภาพใบได้ไหมได้ครับเพราะมันเป็นอะมิโนสาหร่าย นะครับใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เปลือง ถามว่าถ้าเราไม่ใช่สาย ที่จะทำให้มันออกก่อนอะเราจะไปเปลืองทำไมอะเราเป็นรุ่นธรรมชาติอย่างพื้นที่ศรีสะเกษเนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับเพราะอะไรศรีสะเกษเนี่ยเราทำสารกันก็จริงนะแต่เป็นสารเปอร์เซ็นต์ต่ำอย่างเช่นผมใช้สารเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะผมใส่สามร้อย สามร้อยน้ำสองร้อยอ่ะเขาเรียกว่าสามเปอร์เซ็นต์ต่ำเอาไปเพื่อคุมจิ๊บในระยะเวลาสั้นๆเพื่อให้มันออกดอกแบบสม่ำเสมอแค่นั้น ไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นสายที่ว่าจะไปทำให้มันออกก่อนออกพร้อมตะวันออกอะไรแบบนี้ไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นแยกตัวเองให้ออกครับว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนวันนี้นะครับกลุ่มผู้ทำสาร นะครับให้มันออกก่อนเขาช่วงชิงจังหวะช่วงชิงในเรื่องของราคาต้องเร่งรอบใบต้องเร่งไอ้อะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเคเปลืองไปเพราะอะไรคุณเปลืองแล้วคุณได้ราคาดีมันคุ้ม แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในกลุ่มที่สองคือรุ่นธรรมชาติไม่ต้องเปลืองครับรอให้มันแตกออกมาก่อนแล้วคุณก็ไปส่งมาหน่อยอ่าจากที่ว่ามันจะแตกมานิดๆหน่อยๆได้แค่สามใบห้าใบอ่าก็ไปส่งมาหน่อยอ่าใช้ชุดพลังใบยัดเข้าไปหน่อยนะครับมันก็จะได้ประมาณเจ็ดใบแล้วไม่ต้องไปทำถึงเก้าใบเพิ่มปริมาณใบอะไรไม่ต้องเอาแค่นี้พอแล้ว ห้าถึงเจ็ด ใบ นะครับต่อหนึ่งยอดนะ อ่ะแล้วก็พัฒนาเข้าไปก็แพนวันกับยี่สิบเอ็ด สามสี่นะครับสบายสบายโอ้โหแถม แถม upper ให้ฟรีด้วย เป็นไงอะ แถมจนไม่แถมไม่ได้แล้วโดนด่านะครับก็ ใส่เข้าไปแค่นี้พอเลยเพราะเรา สบายสบายไม่เปลืองเห็นไหมครับอ่าฟ้าปิดใช่ไหมติดซิงค์ไปร้อยหนึ่งนะครับบวกยาลายาแมลงอย่างละตัว ยาลาเนี่ยรอบเว้นสองรอบก็ได้ถ้าฝนไม่ตกถ้าฝนชุกก็รอบเว้นรอบถ้าฝนไม่ตกห่างไปเลยนะครับเดือนเว้นเดือนก็ได้ยาลา สบายมากแต่ยาแมลงต้องดูเพราะเราสูญเสียใบไม่ได้นะครับห้ามสูญเสียใบ แค่นั้นเองนะครับ สบายสบาย อย่าไปซีเรียสนะครับ แล้วก็จบ ประมาณนี้นะครับ แยกตัวเองให้ออกครับ ตัวเองอยู่อยู่ในกลุ่มไหนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามถ้าอยู่กลุ่มสองไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่ต้องไปตามกลุ่มหนึ่งหากลุ่มตัวเองให้เจอก่อนว่าใครเฮ้ยใครเป็นรุ่นธรรมชาติเหมือนเราบ้างวะ ก็ไปทำตามเขา หรืออยู่กับเขาถ้าคิดจะตามจริงๆนะอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าตัวเองอยู่กลุ่มสองไปตามกลุ่มหนึ่งตายนะครับ แล้วก็จะไปบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลยต้นทุน ทำเท่านี้ต้นทุนเท่านั้นทำเท่านั้นต้นทุนเท่านี้ไม่ไหวอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราเองตังอยู่ในกระเป๋าเราไม่มีใครมาบังคับ เอาจังจากกระเป๋าเราได้ ผมไม่ไปสามารถว่าเฮ้ย ไม่ได้เว้ยต้องพลังดอกเว้ยเฮ้ยทำไมต้องสามเก้าเก้าเว้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยต้องอันนี้เว้ยต้องอันนั้นเว้ยไม่ได้ตังอยู่ในกระเป๋าเราไม่มีใครมาหลอกเราได้ นะครับ มีแต่เราไปซื้อของเขาเองนะครับ โดยที่เรา ไม่ได้รู้จักตัวเราเอง เพราะฉะนั้น ครับรู้ตัวเองครับบอกตัวเองให้ได้ก่อน นะครับ แล้วเราก็จะลดต้นทุนได้ วันนี้คุยเรื่องลดต้นทุนให้ฟังนี่แหละ นะครับ ปีนี้มันเป็นปีแห่งการลดต้นทุนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแยกตัวเองออกมานะครับ ให้ได้ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนนะครับ แล้วควรไปในทิศทางไหน อะไรคือ ธาตุอาหารจำเป็น อะไรคือธาตุอาหารสิ้นเปลืองนะครับ แยกตัวเองให้ให้ออก แล้วก็บอกตัวเองให้ได้ครับ แล้วก็สำเร็จไปด้วยกัน ลุย